ผมขออนุญาตที่จะฝากประเด็นเพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมกันพิจารณาดังนี้ ในประการที่หนึ่งก็คือว่านิสิตนักศึกษาคือพลังที่สามารถเปลี่ยนอนาคต นิสิตนักศึกษาไม่ใช่เพียงคนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโต แต่คือผู้มีศักยภาพในการเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ ท่านทั้งหลายคงเห็นตัวอย่างจากโครงการของมูลนิธิรากแก้ว ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาที่ทีมนิสิตนักศึกษาหลายทีมที่มาเข้าร่วมโครงการ ได้พัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาสังคม โครงการเหล่านี้ไม่ได้เพียงแต่เป็นแนวคิดในห้องเรียน แต่ได้กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้จริงในสังคม ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกันคิด ก็คืออนาคตของประเทศไทย ซึ่งเราทุกคนเห็นพ้องกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่จะเกิดจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับทุกภาคส่วน ที่จะได้อาศัยพลังของนักศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการที่มูลนิธิรากแก้วส่งเสริม จะมีการต่อยอดไปสู่เวทีระดับโลก คือโครงการรากแก้ว Enactus ประเทศไทย โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขัน Enactus World Cup สองพันยี่สิบห้า จะจัดขึ้นในประเทศไทย โดยมูลนิธิรากแก้วจะเป็นเจ้าภาพ นี่คือโอกาสที่ภาคเอกชนและภาคการศึกษา จะร่วมมือกันเพื่อแสดงศักยภาพของเยาวชนไทยในเวทีสากล ประเด็นที่สามที่ผมอยากจะขออนุญาตเน้นก็คือบทบาทของภาคการศึกษา ภาคเอกชน และนิสิตนักศึกษา ในการร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืนของประเทศไทย ในประการที่หนึ่ง ภาคการศึกษาคือศูนย์กลางแห่งการพัฒนาเยาวชน มหาวิทยาลัย ควรจะเป็นศูนย์กลางเป็นพื้นที่ที่เปิด กว้าง สำหรับการทดลองนวัตกรรมใหม่ๆ และเป็นแหล่งบ่มเพาะ ผู้นำรุ่นใหม่ โดยเน้นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ กับภาคธุรกิจให้มากขึ้น ในประการที่สอง ภาคเอกชน เป็นพลังสนับสนุนที่สำคัญยิ่ง ภาคเอกชนได้เพิ่มบทบาทของตนเอง ในการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทย โดยให้การสนับสนุนผ่านโครงการ ซี เอส อาร์ ต่างๆ และโครงการ ซี เอส อาร์ เหล่านี้ ได้ลงไปพัฒนาถึงระดับชุมชนแล้ว เช่นโครงการ Connect ซี ดี ที่ได้รับการสนับสนุนจาก ห้าสิบสอง องค์กรเอกชนชั้นนำ ที่รวมตัวกันสนับสนุนโครงการนี้ หรือโครงการ Sustainability Expo ที่บริษัท ขนาดใหญ่ได้ร่วมกันจัดงานอย่างต่อเนื่อง ในท้ายที่สุดนี้ ผมขออนุญาตที่จะนำเรียนกับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนของมูลนิธิรากแก้ว ภายใต้การนำของคุณหมอเฉลิมชัย ผู้มีความรู้ มีประสบการณ์ และพลังใจที่มุ่งมั่น เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนควรให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะมูลนิธิรากแก้ว คือองค์กรที่จะสนับสนุนบทบาทของนิสิตนักศึกษา ผู้ที่เป็นความหวัง และ อนาคตของพวกเรา